สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมีรถบิ๊กสกูตเตอร์แนวญี่ปุ่นมานำเสนอนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับ ตัว Honda Forza เนี่ย มันมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็ว่าได้นะ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ น่าจะปีประมาณเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะ ถ้าจำไม่ผิด คือมันจะมีอย่างนี้ครับ ตระกูล Big Scooter ของ Honda เนี่ย สมัยก่อนก็ถ้าเป็นคลาส สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ Freeway นะครับ ที่ร้านมีอยู่หนึ่งคัน มี Honda Fusion สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มาเป็น Foresight สองห้าศูนย์ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น Honda Forza สองห้าศูนย์ นะครับ แต่ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย Honda Forza เนี่ยมันมีถึงตัวรุ่น สามห้าศูนย์ แล้วก็ สามร้อย กับ สามห้าศูนย์ แล้วนะครับ แต่ว่าตัว สามร้อย กับ สามห้าศูนย์ เนี่ยเป็นรถ Honda Forza ที่ประกอบในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ส่งออกไปขาย ต่างประเทศนะครับ แต่ตัว Honda ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะผลิตนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ผลิตประกอบที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็ส่งออกขายทั่วโลกนะครับ ตัวนี้เป็น Honda เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์ นะครับ Honda เนี่ยตัว Forza เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ เอ็ม เอฟ ศูนย์แปด อ่า เอ็ม เอฟ ศูนย์หก นะครับ เอ็ม เอฟ ศูนย์ศูนย์แปด เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาเป็น เอ็ม เอฟ หนึ่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นตัว Honda Forza ที่ ผลิต ขายในบ้านเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง รูปทรงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ ในเรื่องของ อ่า part body คือต้องบอกว่าแทบจะไม่มี แทบจะไม่เหมือนกันเลยก็ว่าได้นะ อาจจะมีในส่วนของพวกปั๊มเบรกจานเบรกที่ จะใช้ได้กับตัว Honda Forza บ้านเรานะครับ แต่เรื่องของ body เครื่องยนต์เนี่ยคนละตัวเลยนะครับ เพราะว่าตัว Honda Forza เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันจะมีแบ่งแยกออกมาอีกหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น X รุ่น Z แล้วก็เป็นรุ่นที่ท็อปสุดก็จะเป็นรุ่น Audio นะครับ แน่นอนนะครับว่าตัว ท็อปตัวนี้ที่เราจะนำเสนอเนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดในคลาสของ Forza แล้วนะครับ ของ เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยจะมีเสาอากาศน้อยอยู่ตรงนี้ นี่เสาอากาศ นะครับ เพราะฉะนั้นเสาอากาศนี่ไว้ทำอะไร ไว้รับวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นั่นเองนะครับ ตัวเครื่องเสียงจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น built-in จากโรงงานนะครับ ต้องบอกนี้นะ ว่ามันเป็นรถที่ built-in มาจากโรงงานเลย ไม่ใช่เป็นชุดแต่งเอามาใส่กันนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องเสียงจะมีลำโพง ข้างในเนี่ยเป็นลำโพง แล้วก็เป็นตู้ลำโพงด้วยนะครับ ซึ่งออกแบบมาแบบกันน้ำ คือสามารถฉีดน้ำล้างได้ได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้โดนน้ำได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กุญแจแน่นอนนะครับ เขามาในแบบ keyless แล้วนะครับ คือ Honda Forza บ้านเราเพิ่งจะมี keyless มา อ่า ในในตัว สามร้อย ตัวโฉมใหม่นั่นเองนะครับ แต่เนี่ยญี่ปุ่นน่ะเขามีมานานนมแล้ว นะครับแล้วก็เบาะนั่งเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับบ้านเรานะครับเบาะเขาจะเตี้ยนะครับความสูงเบาะถึงพื้นเนี่ย เตี้ยมากนะครับแล้วก็ตัวเนื้อเบาะเองเนี่ยจะกว้างกว่า Honda Forza บ้านเราทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับถ้าดูจากด้านนี้จะเห็นเลยว่าเรียกว่ากว้างมากซึ่งทำให้มันนั่งสบายครับโอบรัด เอวด้านหลังของผู้ขับขี่ได้อย่างดี นะครับ เดี๋ยวตัวคิ้วยางเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเอาออกเพราะว่าอันนี้ผมเปลี่ยนตัว ตัวพื้นอลูมิเนียม อ่าพื้นสแตนเลสลายไฟให้ใหม่นะครับแต่คิ้วยางเนี่ย มัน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 ชอบเด้งนะครับในคิ้วยางตัวเนี้ย ใส่เข้าไปก่อน ต้องใส่กาวนิดนึงนะครับ อันนี้ผมใส่ให้ใหม่เลยของเดิมมันเป็น มันเป็นยางมาเนาะ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวจะแกะคิ้วยางออกเหมือนกันคิ้วยางมันชอบเด้ง นะครับแล้วก็คันนี้ผมบิวเนี่ยทำสีให้ใหม่แล้วนะครับทำสีใหม่เป็นสีดำเงานะครับตัดสีบรอนซ์นะครับ ของแต่งที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับก็ จะมีในเรื่องของพื้นสแตนเลสลายไฟที่ใส่เพิ่มลงไปนะครับสวยงามนะ แล้วก็ คันนี้มีท่อไอเสียโยชิมุระนะครับเป็นท่อไอเสียแท้เลยนะครับ เจ เอ็ม ซี เอ มาตรฐานของญี่ปุ่นท่อเสียแท้แล้วก็เป็นท่อตรงรุ่นของ เอ็ม เอฟ สิบ เลยไม่ได้เอาท่อรุ่นอื่นมาแปลงใส่ นะครับท่อใบนี้ก็มูลค่าหลายหมื่นอยู่นะ อันนี้มันติดมากับรถเลยจากญี่ปุ่นนะครับก็ใครซื้อคันนี้ไปก็โชคดีได้ท่อแต่งไปด้วย คันนี้ตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ยรถสภาพค่อนข้างที่จะจอด จอดจน ไฟท้าย ไฟหน้าเนี่ยหมองหมดเลยซีดหมดเลยอันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนจับเปลี่ยนให้ใหม่ละนะครับไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้านี่ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมอะไรที่ร้านผมค่อนข้างเยอะนะครับพวกอะไรบิ๊กสกูตเตอร์ยุคสมัยก่อนเนี่ยเผื่อใครเล่นอยู่แล้วก็จะหาอะไรอะไรเนี่ยที่ร้านผมก็มีอยู่นะ นะครับไฟหน้านี่เปลี่ยนโคมใหม่ให้เลยนะครับของเดิมมันเหลืองนั่นแหละมันเหลืองซีดตามอายุการใช้งานของรถนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับเปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ใหม่เลยนะครับของเดิมมันจะเป็นหลอดไส้นะแต่ผมเปลี่ยนไฟเลี้ยวแต่งให้เลยนะครับ สีเสือก็เต็มร้อยอยู่แล้วเพราะว่าสีทำใหม่ทั้งคันนะครับเงาแน่นอนนี่ส่องมานี่ ใสๆเลยนะครับเรื่องของการ service รถคันนี้เนี่ย ผม service ไปค่อนข้างเยอะเลยนะ นอกจากทำสีใหม่ใส่พื้นสแตนเลสลายไฟ มี กระจกมองข้างแต่งมาให้ด้วยนะครับนี่กระจกมองข้างแต่งเป็นสีฟ้านะ ตัดเลนสีฟ้านะครับ แล้วก็ อ่านอกจากเปลี่ยนโคมไฟหน้าเปลี่ยนโคมไฟท้ายหุ้มเบาะใหม่ทำสีใหม่ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนคอใหม่ด้วยคันนี้นะครับลูกปืนคอถ้วยคอเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับแล้วก็ชุดซีลปั๊มน้ำท่อยางต่างๆนะครับที่มันเสื่อมตามสภาพเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย แล้วก็ซีลโช้คหน้ายางกันฝุ่นก็เปลี่ยนให้ใหม่เหมือนกันนะครับน้ำมันโช้คหน้าเซตใหม่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่ก็เรียกว่า service มาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ รถสวยนะ แล้วก็มีทะเบียนนะครับมีทะเบียนเรียบร้อย เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของรถกันอีกทีหนึ่งดีกว่าเวลาสตาร์ทเนี่ยก็กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งไฟสีน้ำเงินจะติดจะติดขึ้นมาแล้วก็บิด on ได้เลยเข็มจะกวาด นี่เครื่องเสียง
Yeah, yeah, yeah.
เสียงดังอยู่นะ
ไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคนแค่นี้
คันนี้วิ่งมาที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลนะครับไมล์แท้นะครับ ห้าหมื่น กว่าโล ก็วิ่งเยอะไหมก็วิ่งเยอะแหละแต่ว่าแหมมันรถมันกี่ปีแล้วล่ะมันก็ปกตินะรถใช้งานนะครับเครื่องเสียงดี
Keep it cool, yeah.
แล้วก็ control ที่ตรงนี้ได้เลยเนี่ย
ไม่ยอมทนอยาก
กด volume ปรับอะไรตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ปิดก็ได้นะปิดก็ได้เปิดก็ได้จะมี control อยู่ตรงนี้ แล้วก็รุ่นนี้เปิด ไฟฟ้านะครับเปิดตัวนี้ไฟฟ้าเหมือนกันนี่กล่องจะเด้งออกมาเวลามันเด้งออกมาเนี่ยมันดีนะเพราะว่าสมมุติว่าเราขาเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วครั้งแรกเราเปิด มันจะเด้งออกมาแค่นี้ก่อนนะครับมันจะไม่เด้งออกมาสุดนะเพราะเดี๋ยวมันชนขาเราเราก็ต้องขยับเข้าไปหน่อยแล้วก็ดึงออกมาใหม่มันจะเปิดได้กว้างกว่าเดิม อันนี้คือใส่ขวดน้ำแบบไซส์ปกติขวดใหญ่เนี่ยได้ประมาณสัก ห้าขวด ห้าขวดได้เลยนะสบายๆช่องเก็บของอันนี้เป็นแจ็ค นะครับสำหรับเสียบมือถือไว้ฟังเพลงหรืออะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไปซื้อตัวบลูทูธมาแล้วก็เสียบตรงนี้แล้วก็ ใช้บลูทูธเล่นไอ้ใช้เครื่องนี้เล่นเพลงจากบลูทูธผ่านมือถือเราได้เลยนะครับอันนี้เป็นเก๊ะด้านหน้าอีกข้างหนึ่งนะครับนี่ก็ยาวเหลือเกิน <laughs> นี่ก็ใส่ของได้อีกเพียบญี่ปุ่นเขาชอบอย่างเงี้ยครับ เก๊ะเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ตัวเปิดเบาะ ไอ้ไอ้ตัวเปิดถังน้ำมันจะเป็นสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับนี่รูปน้ำมันกดลงไปปุ๊บเนี่ยฝาน้ำมันจะเด้งออกมานะครับก็เติมน้ำมันตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นรุ่น อ่า Z ละถ้ารุ่น X เนี่ยเกียร์จะเป็นอ่า ออโต้อย่างเดียวไม่มีไม่มี manual ไม่ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Z เนี่ยหรือรุ่น Z Audio เนี่ยก็จะมีเกียร์ไฟฟ้าให้เล่นนะครับถ้าสังเกตสวิตช์พวกนี้มันจะเหมือนกับพวก ตระกูล Honda เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ Integra อะไรพวกนี้เลยนะตัวเดียวกัน อ่ะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ระบบเกียร์ทุกอย่างทำงานได้ปกติ แม้ว่าจะเป็นตัว D โหมด แล้วก็ตรงนี้เป็น sport mode นะครับ แล้วก็จะมี manual mode ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่กดตัวนี้ปุ๊บหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลข เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ยก็จะคือเป็น manual แบบที่ว่าเขาลากรอบให้เกียร์หนึ่งจนสุด แล้วถึงจะสับสองเองอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดกดอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดกดตรงนี้อีกทีหนึ่งเนี่ย จะเป็น manual mode นะครับตัว M อันนี้ก็เขาจะลากรอบไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์ให้เรา ยกเว้นเราจะกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ขึ้นไปเองนะครับ อ่ะเป็นสอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขับสนุกนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นคลาสสองร้อยห้าสิบก็จริง แต่ว่าพอมันมีชุดเกียร์มาให้เล่นเนี่ย เป็น manual ได้ มี power mode มี sport mode เนี่ย มันทำให้รถเนี่ยมีการอ่าเร่งแซงที่ดีขึ้นกว่าเดิม กว่า automatic เดิมๆ มากๆเลยนะครับ ขับสนุกแล้วกัน มันมีการเปลี่ยนเกียร์ตามรอบที่เรารู้สึกได้แบบอื้อหนึ่งอื้อสองอื้อสามอย่างเงี้ยครับผมก็ขับสนุกมากขึ้น อันนี้ผมใส่โฟมหุ้มให้เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดอะไรที่มันพอเก็บได้ผมก็เก็บให้หมดนะครับ กระจกมองข้างนี่โคตรจะกว้างเลยมองเห็นโคตรดีนะครับ แต่ใครไม่ชอบก็ไปแกะออกนะ แต่ผมว่ามันสวยดีนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับนี่ จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ แอล อี ดี ให้นะ แต่ผมว่าอย่างนี้มันก็ดูสวยดีคลาสสิกดีนะครับ เพราะโคมมันใหม่โคมมันใสอยู่แล้วนะครับ เรื่องของไฟท้าย สวยนะรุ่นนี้ไฟท้ายเขาแยกซ้ายขวาเหมือนลูกตาคน อันนี้เครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็จะมีพวกชุดคลัตช์มอเตอร์ ชุดชาม โช้คหลังใหม่ๆเลยนะครับ โช้คหลังจริงๆมันเป็นตัวเดียวกับ Forza สามร้อยนั่นแหละ เอาของ Forza สามร้อยมาใส่ได้นะครับ ผมก็เลยเอาโช้ค Forza มาใส่ สามร้อยมาใส่ ใหม่ๆเลยดีกว่า เพราะว่าของเก่าเนี่ยสนิมหมดแล้ว ก็เก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นสปอยเลอร์หลัง ก็ดูสวยงามดี ทะเบียนก็เป็นเลขนี้เลยนะครับ ออ่างทอ ธงต่อเต่าแปด ห้าสองไปซื้อหวยกันดูแล้วกัน เผื่อถูกก็มาซื้อคันนี้ เรื่องของใต้เบาะเนี่ยต้องดับเครื่องเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวฟังเสียงท่อเสียก่อนแล้วกัน อันนี้อยู่ในโหมด manual ไงครับพอโหมด manual เนี่ยสังเกตได้เลยว่าเราบิด เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เรา แต่รถต้องวิ่งนะเพราะรถไม่วิ่งมัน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 ก็ยังเป็น มันมีเซ็นเซอร์จับที่ล้อนะครับ มันต้องวิ่ง โอเค ดับเครื่องแล้ว แล้วก็ ไฟขอทาง อ่ะ เปิดเบาะใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน รุ่นนี้ดีครับ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยเขาเขาจะ control ด้วยตัวไฟฟ้า นะครับ นี่ใต้เบาะ แล้วก็ จริงๆเนี่ย ตอนแรกผมจะเอาอันนี้มาใส่เลยนะ ตัวครอบสวิตช์ประกับสวิตช์ซ้ายขวาเป็นโครเมียมเป็นของแต่งผมมีเก็บไว้เยอะแต่พอไปรุ่น Audio ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันมีตัวชุดชุดเนี้ยเพิ่มขึ้นมานะครับมันก็เลยใส่ตัวโครเมียมไม่ได้ ก็เลยเอาไว้ใต้เบาะก่อนอันนี้เป็นพวก ถุงเครื่องมือเดิมติดรถนะครับน็อตเนิร์ดผมหัวเทียนเดิมนี่ยังไม่ได้เคลียร์ออกเลย ภาษีหมดกันยายังไม่ขาดนะครับ อันนี้ก็เป็นพรบอะไรนู่นนี่นั่นเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ใต้เบาะอีกทีหนึ่งเพราะว่า ยังไม่ได้เคลียร์ใต้เบาะนะครับเบาะก็กว้างขวางนะครับด้านหน้าเนี่ยใส่หมวกเต็มใบได้หนึ่งใบด้านหลังเนี่ยลึกเข้าไปข้างในเนี่ยก็ได้อีกหนึ่งใบก็คือใส่หมวกเต็มใบได้ถึงสองใบนั่นเองนะครับสำหรับ ราคากันบ้างดีกว่าราคาคันนี้เนี่ยบอกให้เลยโคตรคุ้มนะรถสมัยก่อนเนี่ยบิ๊กสกูตเตอร์ญี่ปุ่น พวกรุ่นพวกนี้สมัยก่อนเนี่ยราคาว่ากันที่ว่าแสนปลายๆ ก็ว่าได้นะแสนปลายๆนี่คือไม่มีทะเบียนด้วยนะ นะครับคันนี้รถ service มาให้เรียบร้อยแล้วตามรายละเอียดที่เดี๋ยวผมลงให้ใน รายละเอียดของรถอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้ขาย ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจใครอยากได้รถ Forza ที่มันขับแล้วไม่เหมือนใครมีเกียร์ไฟฟ้านะครับมีชุดเครื่องเสียง built-in จากโรงงานเนี่ยผมว่า คุ้มครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยอ่าถ้าเพื่อนๆไปซื้อ Forza บ้านเราราคามันจะตก ทุกปีตกไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นรถตลาดเนาะแต่รถพวกนี้มันเป็นรถนำเข้าซึ่งในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่า Honda เอ็ม เอฟ สิบ เนี่ย ผมเดาว่า ผมคาดว่าดีกว่าคาดว่าที่มีแล้ววิ่งได้มีทะเบียนวิ่งได้เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยผมว่ามีไม่เกิน สิบถึงสิบห้า คันหรอก แล้วก็รุ่น Audio Package เนี่ยเป็นเป็นรุ่นที่หาค่อนข้างยากส่วนใหญ่จะไม่มีชุดเครื่องเสียงนะครับจะมีชุดเครื่องเสียงผมมีสองคันนะผมมีอีกคันหนึ่ง สีดำเหมือนกันแต่คันนั้นผมเอาไปทำสีเป็นสีน้ำเงินอยู่เดี๋ยวรอชมอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกันแหละนะครับโอเคก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับพี่พี่ทุกท่าน